ใกล้ชิดรัก episode 17 โรงพยาบาล ฉันเดินเข้ามาพร้อมกับพ่อและแม่ของฉา อันตรงไปยังห้องคนไข้รวมแต่มันไม่มีแค่ไมค์ที่มาโรงพยาบาลยังมีจังยอนอีกทำขนาดนั้นแล้วไม่นอนโรงพยาบาลก็ให้มันรู้ไปห้องผู้ป่วยหญิงรวมไมค์ฉันเดินเข้าไปหาไมค์ที่นอนให้น้ำเกลืออยู่บนเตียงคนไข้ข้างๆก็เป็นจังยอนที่นอนอยู่โดยมีเพื่อนๆของจังยอนนั่งเฝ้าอยู่ดอเด็กไม้ทวแหวน ยอกที่แบบนี้รักกันดีจริงๆใบหน้ายิ้มเยาะซีนสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนไหมไม่แล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมไมค์จ้า แม่ของฉันพูดกับไมค์เสร็จก็หันไปมองจังยอนและกำลังจะเดินเข้าไปหาแต่โดนพ่อห้ามเอาไว้ซะก่อนแต่พอแม่เห็นสภาพของจัง อนแล้วก็ยิ้มแบบสมน้ำหน้าขึ้นมาคงจะภูมิใจในตัวฉันละมั้ง5555เป็นไงบ้างไม่เป็นไรแล้วขอบใจมากนะที่ช่วย ฉันทำเธอเดือดร้อนเลยไม่เป็นไรคนผิดไม่ใช่เธอแต่เป็นฉันมากกว่าถ้าฉันไม่มายุ่งกับเธอเธอคงไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นไรเลย ก็เราเพื่อนกันนี้ใช่ไหม ใช่ด้านจางยอนนอนดูซีนพูดคุยกับไมค์พลางคิดในใจว่าสามมหภาคทีกับฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ขนาดแม่มันพ่อมันยังไม่เป็นห่วงฉันขนาดนี้เลยสามอัจเจรีฉันเกลียดมันสามอัจเจรีห้ามหภาคดูมันสิ ฉันละอยากจะลุกขึ้นไปบีบคอมันนะมันน่า พอมีเพื่อนรวยเข้าหน่อยชูคอเชียวนั่นสิทำไมพวกเธอถึงเกลียดอีไมค์จังสามอัจเจรี หนึ่งในสามคนนั้นพูดขึ้นจะไม่ให้เกลียดได้ไงล่ะ ก็มันนั้นแหละที่ทำให้พวกฉันเนี่ย โดยอาจารย์ดุแถมพ่อแม่เราก็ยึดบัตรเครดิต อ๋อที่มีข่าวว่าพวกเธอแอบหนีเรียนเมื่อก่อนนะเหรอใช่ตอนนั้นเธอก็คบอยู่กับซีนนั่นแหละ ฉันเกลียดมันเข้าไส้เลยสามอัจเจรีรอไปก่อนโอกาสของเรามีอีกเยอะที่จะแกล้งมัน นั่นสิคือใบหน้ายิ้มเยาะ ด้านซีนแม้ว่าหนูอยู่ห้องนี้แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม่สายย้ายไปอยู่ห้อง VIP ดีกว่านะลูก ที่แม่พูดออกมาแบบนั้นฉันก็รู้เลยว่าแม่ของฉันหมายถึงใครแม่ฉันคงไม่อยากให้ไมนอนอยู่ใกล้กับจังยอนกลัวจะไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรหอรอ อกขมายเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอกไปเดี๋ยวแม่ไปคุยกับหมอก่อนนะไปพ่อมัน พ่อกับแม่เดินออกไปซีนคือสี่มหภาคไม่ทันแล้วล่ะ แม่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละไปเก่งถ้าพบคนที่ชอบนะไม่ต้องพูดเลยแต่ฉันเกรงใจจริงนะตอนที่พาฉันไปกินข้าวฉันยังไม่ตอบแทนท่านเลยมี ไม่เอกยังจะมาจ่ายค่าห้องให้อีกไม่เป็นไรอย่าคิดมากใบหน้าครุ่นคิดไม่เป็นไรจริงๆฉันจับมือไมค์เพราะฉันรู้ว่าไมค์ต้องคิดมากแน่ดูไมค์ก็รู้ว่าขี้เกรงใจและไม่อยากได้ของใครมาฟรีทำไมฉันรู้จักไมค์ช้าไปนะ ถ้าฉันเป็นเพื่อนไมค์เร็วกว่านี้ฉันคงมีความสุขมากแน่ ผ่านไป5 นาที คุณหมอกับพยาบาลก็มาพาไมค์ไปห้องพัก VIP พวกนั้นก็หันมองกันเป็นตาเดียวเลยจอหน้า พอถึงห้องพักฉันก็นั่งคุยกับไมค์สักพักก็ขอตัวกลับอยากให้ไมค์ได้พักผ่อนส่วนเรื่องยายมาขอร้องไม่ให้บอกกลัวยายจะเป็นห่วงและเป็นกังวล ฉันเลยไม่ได้บอกยายของไมค์บอกแค่ว่าไมค์ต้องทำรายงานเลยต้องมานอนบ้านฉะ อันหลายวันแต่แม่ของฉันก็ส่งคนใช้ที่บ้านให้ไปอยู่เป็นเพื่อนยายของไมค์ ส่วนเรื่องพักการเรียนเราทั้งหมดโดนกันหมดทั้งไมค์ฉันแล้วก็พวกนั้น4คนซึ่งเรื่องนี้พ่อกับแม่ฉันเข้าใจ อีกเรื่องที่ลำบากใจคือไม่รู้จะบอกยายของไมค์ยังไงว่าไมค์โดนพักการเรียนยิ่งโดนพักตั้ง1 เดือนงานยากแล ไม่โทรไม่คอฮัสพอฉันมาถึงบ้านฉันเข้าห้องอาบน้ำกะว่าจะนอนวันนี้ทั้งวันฉันเหนื่อยมามากแล้วฉันล้มตัวลงนอนไม่ถึง5 วิโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นฉันเลยเอื้อมหยิบมาดูว่าใครโทรมาโทรศัพท์มือถือที่มีลูกศรชี้ไปทางขวา0987ดอกจันเบอร์ใครไม่คุ้นเลยฉันตัดสินใจไม่รับบางทีอาจจะเป็นเบอร์พวกสระแอ กงมิจฉาชีพที่โทรมาหลอกเอาเงินก็ได้พอกอดวางสายฉันก็ล้มตัวลงนอนแต่ห้ามหับภาคโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งแต่ฉันไม่รับตอนนี้ง่วงมากมันก็ดังอยู่แบบนั้นทีๆจนฉันรู้สึกรำคาญฉันเลยลุกขึ้นไปหยิบโทรศัพท์มาด้วยความหงุดหงิดบวกกับง่วงนอนด้วยเบอร์นั้นมันก็ยังเป็นเบอร์เดิมที่สระโอ ทอนมาตอนแรกฮัลโหลใครคะ4อัจเจรีเครื่องรับโทรศัพท์ทำไมไม่รับโทรศัพท์3อัจเจรีนี่ใครพูดอย่างกับเรารู้จักกัน3อัจเจรีเครื่องรับโทรศัพท์นี้อย่าบอกนะว่าจำฉันไม่ได้ ก็เออน่าสิถ้าจำได้จะถามไม่3อัจเจรีเครื่องรับโทรศัพท์ไปหงุดหงิดอะไรมาเนี่ยนี่ฉันเองชอนแฟนสุดหล่อของเธอไง นายชอน เครื่องรับโทรศัพท์ครับผมแล้วนายเอาเบอร์ฉันมาจากไหนเครื่องรับโทรศัพท์ไม่ต้องรู้หรอก แล้วเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยเดี๋ยววนนะ ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ตกลงเป็นแฟนนายเลยนะอย่ามาขี้ตู่เครื่องรับโทรศัพท์ ก็เธอตอบตกลงตอนนั้นไง ย่าฉันไม่เคยพูดแบบนั้นเครื่องรับโทรศัพท์งั้นพรุ่งนี้มาเจอกันหน่อยที่ร้านบาทบาทห้ามปฏิเสธ3อัจเจรีถ้าเธอไม่มาฉันจะบุกไปหาเธอถึงบ้านเลยคอยดู3อัจเจรีแค่นี้แหละพักผ่อนสฝันดีนะครับแดสี่มหับภาคเดี๋ยว4อัจเจรีตุ๊ดดเด็กดเด็กดเด็กมยมกมยมกมยมก นายชอนตัดสายฉันทันทีนี่ฉันยัง ไม่ได้พูดอะไรเลยนะอะไรวะฉันเก็บโทรศัพท์แล้วนอนหลับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันตอนนี้ง่วงมากฝันดีนะทุกคน